สวัสดีค่ะ ดิฉันแพรค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป get ready with me จะเป็นแบบ everyday routine ของแพรนะคะ กิจกรรมวันนี้ของแพรก็คือแบบมีนั่งตัดงานคิดคอนเทนต์อยู่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆน่ะแพรจะออกไปถ่ายคอนเทนต์นอกบ้าน แต่ว่ามันไม่ใช่แบบไปงานอีวงอีเวนต์อะไรอย่างงี้แพรถ่ายคอนเทนต์ของแพรเองนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เดี๋ยวก็จะมาแต่งหน้ากันค่ะ และแพรก็จะเลือกแต่งหน้าเป็นลุคนี้ มีคน request มานะคะ แพรก็เลยโอเคเดี๋ยวจัดให้ วันนี้แพรตื่นมาก็กิจกรรมคือออกกำลังกงกำลังกายนะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟ ตอนนี้ก็สระผมไป เดี๋ยวจะมาไดร์ผมแล้วก็แต่งนงแต่งหน้าค่ะ แล้วการที่ผมเราจะดีขึ้นอ่ะไม่ใช่แค่แบบบำรุงอย่างเดียวนะทุกคน การเป่าผมหลังจากที่สระผมก็สำคัญเหมือนกัน อันนี้แพรเคยเอามารีวิวให้ทุกคนดูแล้วหรือเปล่า เคยไหมนะ <laughs> อันนี้คือไดร์เป่าผมของ Simplus นะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกแพรจะบอกว่าแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าของ Simplus อ่ะเป็นแบรนด์ที่ราคาแบบย่อมเยาเข้าถึงง่าย แต่ว่าคุณภาพอ่ะคือดี และอันเนี้ยลมแรงมากเป่าแป๊บเดียวแห้งเลย ผมแห้งไวมาก คือแพรไดแค่แป๊บเดียวผมแห้งเลย แล้วแพรมีนี่เนี่ยทุกคน คือที่ม้วนผมแบบลอน mermaid อันนี้ก็ของ Simplus เหมือนกัน แต่วันนี้จะไม่ได้ใช้อันนี้เพราะว่าเดี๋ยววันนี้แพรจะไม่ได้ทำผมลอน mermaid นะคะแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วแพรแอบเล็งเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกอย่างหนึ่งของ Simplus ที่แบบอยากให้มีในบ้าน ก็คือ Simplus Dust Mite Vaccum ค่ะ เครื่องเนี้ยเขาเป็นเครื่องกำจัดไรฝุ่นนะคะ แล้วรู้ไหมว่าทำไมแพรถึงอยากได้ เพราะว่าแพรผิวแพ้ง่าย มันเกิดการระคายเคืองง่ายมากๆ ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีพวกฝุ่นหรือว่าพวกสิ่งสกปรกอะไรต่างๆ มาแบบเกาะติดที่ผิวหน้าแพรผิวแพรจะระคายเคืองง่ายมากๆ และอีกอย่างหนึ่งทุกคนแพรมีแมวสามตัว แล้วแมวแพรชอบนอนบนเตียง เหมือนเมื่อกี้ดอบบี้อยู่ตรงนี้แล้วดอบบี้เขาเพิ่งเดินออกไป ซึ่งตอนกลางคืนอ่ะเวลาแพรนอนน้องก็จะมานอนกับแพรด้วยทั้งสามตัวเลยบนเตียงนะคะ แล้วเครื่องเนี้ยแบบมันดีมากๆเลยเพราะแพรดูโฆษณามาคือแบบเขาได้ทั้งกำจัดไรฝุ่นแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ด้วย ซึ่งมันเป็นของที่แบบจำเป็นสำหรับแพรแล้วแพรอยากได้ม มากๆ พวกไรฝุ่นอะทุกคนรู้ป่ะเรามองจากตาเปล่าอะมันไม่เห็นนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือมันมีเยอะมากๆ ยิ่งตอนเนี้ยฝุ่น พี เอ็ม คืออาการหนักมากทุกคน แพรแบบแทบไม่อยากออกจากบ้านเลย แล้วอยู่บ้านอะคือแพรเปิดเครื่องกรองอากาศทั้งวัน ยิ่งใครที่เป็นภูมิแพ้นะทุกคน เอามาแบบกำจัดไรฝุ่นตามที่นอน ตามโซฟาที่เป็นผ้าอะไรอย่างเงี้ย แพรว่าระบบการหายใจน่าจะดีขึ้นนะคะ แล้วที่แพรเห็นอะคือราคาเขาดีด้วยแพรก็เลยเล็งไว้ว่าอยากซื้อ คนเลี้ยงแมวต้องถูกใจสิ่งนี้ คนเป็นภูมิแพ้ คนแพ้ฝุ่นต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ค่ะต่อไปนะคะเราก็มาเริ่มแต่งหน้ากัน ผิวฉ่ำ glow ปิ๊งมาก กันแดดอีกตัวที่แพรหลงรักช่วงนี้มากๆนะคะ ก็คือของ L'Oreal ตัวนี้ค่ะ ต่อไปแพรจะลง corrector นะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Beautilab ค่ะ แพรก็จะลงใต้ตานะคะ แล้วก็จะป้ายตามรอยสิว อย่างนี้ ทิ้งไว้นิดนึง ชุบๆ จากนั้นนะคะก็ ใช้พัฟมา blend ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลง cushion ทับอีกหนึ่งที ต่อไปนะคะลง cushion ค่ะ นี่ cushion ตัวนี้ติด top ไฟว์ favorite ของแพรในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ ก็คือ Skintific สีชมพูค่ะ เป็นสูตร Semi Glow แพรมีทั้งคลิปรีวิวเต็มๆ แล้วก็คลิปจัดอันดับนะคะ จัดอันดับ จัดอันดับ นี่มันจะหมดแล้วเนี่ย นี่ขนาดเพิ่งเริ่มใช้เมื่อไม่นาน แต่เนี้ยคือเหมาะกับวันแบบอย่างนี้เลยอะวันแบบอย่างนี้ของแพรเลย วันทำงานชิลๆสบายๆของแพรนะคะ ผิวสวย glow ธรรมชาติ เนี่ยผิวสวยฉ่ำจัง เห็นปะ แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวใช้ Concealer ของ Beautilab เอามาทาใต้ตาตรงนี้ทีนึง เก็บนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวไปถ่ายแล้วมันจะไม่สวย เราแบบว่าสวยเลยไม่ต้อง retouch เยอะ แต่ก็เยอะอยู่ดี <laughs> นี่นิดนึงตามรอยสิวชัดๆนะคะ กี่ชั้นแล้วบนหน้า <laughs> กี่ชั้นแล้ว ต่อไปลงแป้งฝุ่นนะคะของ Srichand ต่อไปนะคะเขียนคิ้วในลุคนั้นแพรก็ใช้อันนี้ใช้สีกลางนะคะ แล้วแพรก็เอามา ระบายตามรูปคิ้วอย่างนี้ ต่อไปก็ใช้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จิ้ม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 กับสีที่เข้มที่สุด ช่วงนี้ใช้สีเข้มได้แล้ว เพราะว่าผมแพ้เข้มแล้ว แล้วก็เอามาถมบริเวณที่แบบมันขาดขาดไปนะคะ แต่ว่าแพรแบบไม่ค่อยใช้แบบดินสอนะทุกคน เพราะแพรไม่ชอบให้คิ้วมันแบบเข้มแล้วก็ตัดตัดเกินไป ถ้าให้มันดูแบบฟุ้งๆธรรมดา ก็คือแพรเขียนคิ้วแบบสไตล์เดิมที่แพรทำมาหลายปีแล้วแพรก็ยังทำเหมือนเดิม <laughs> ต่อไปนะคะใช้มาสคาร่าคิ้วของ อี ทู ดี ตัวนี้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้แพรชอบปัดคิ้วให้มันอ่อนๆ แล้วรู้สึกว่าต่อให้ผมเข้มแล้วปัดอ่อนมันก็ยังดูสวยดูละมุนอยู่ แต่พอแพรลองหยิบไอ้สีเข้มที่แพรมีอยู่ที่บ้านอะเอามาลองใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยหน้ามันดูแบบดูสวยดูคมดูมีอะไรขึ้นมันดูมีความแบบดู inner มันดูมีความดูทรงพลังมากขึ้นอะทุกคนเออแพรก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้ชอบปัดสีเข้มเพราะแพรเป็นคนแบบโครงหน้าไม่ใช่คนหน้าดุอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นแบบมันไม่จำเป็นก็ได้ที่จะต้องทำคิ้วอ่อนเวอร์เวอร์อะไรเงี้ยเพื่อให้หน้าดู soft ขึ้นเพราะว่าปกติแล้วไม่ใช่คนหน้าดุอยู่แล้ว ต่อไปค่ะใช้ Judy Doll อันนี้เป็น palette contour แล้วก็ไฮไลท์ค่ะแล้วใช้แปรงใหญ่ๆเฮ้ยรู้สึกแบบไม่ได้ถ่ายคลิปแต่งหน้านานมากอะแต่ก็นานจริงเลย แล้วก็นี้เลย เอามา contour กรอบหน้านะคะ เออ จุดที่แพรจะ contour คือก็ยังเหมือนเดิม จะกี่ปีกี่ปีก็ยังเหมือนเดิม คือทำแค่รอบๆกรอบหน้านะคะ ไม่ต้องแบบไม่ได้เอาสายฝออะไรอย่างนั้น ทำแค่แบบเออปัดๆไปให้หน้ามันดูมีโครงชัดมากขึ้น ให้หน้าเล็กลงมากขึ้นอะไรอย่างนี้ แค่นี้นะคะ แค่แบบบริเวณ รอบๆหน้า ส่วนจมูกนะคะใช้สีนี้สีเดียว เวลาแพรปัดลุคนั้นอะคือแพรปัดจมูกลงมาอย่างนี้ แล้วก็เว้นตรงกลางไว้นะคะ เพราะว่าลุคนั้นมันจะดูแบบมีความดู soft ๆสดใสใช่ปะแพรก็เลยไม่อยากให้จมูกมันดูเป็นแบบพุ่งมากเกินไปทำให้จมูกมันดูมีความแบบดูสั้นๆ ดูน่ารักนิดนึงเนี่ยเราก็เว้นไว้แล้วเราก็มาที่ปลายเลยนะคะ ปลายจมูก คือตรงกลางตรงนี้มันจะไม่มี แล้วจมูกมันจะดูสั้นลง หรือถ้าใครที่ยิ่งเป็นคนจมูกยาวมากกว่านี้ก็คือสามารถใช้เทคนิคโตอินที่เขาจะชอบปัดตรงกลางอีกทีหนึ่งให้จมูกมันดูสั้นเชิด มันจะดูมีความแบบดูหน้าเด็กๆ ดูซนๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ แต่จมูกแพรไม่ใช่คนจมูกยาวอยู่แล้วนะคะ เป็นคนจมูกสั้นอยู่แล้ว ก็เลยแบบเว้นๆไว้ช่างมันแค่นั้น ต่อไปมาที่งานตากันบ้างนะคะ ในลุคนั้นแพรใช้ palette ของ ทรี ซี อี ตัวนี้ค่ะ ชื่อสี Butter Cream นะคะ สีแรกนะคะใช้อันนี้ทาทั่วบริเวณเปลือกตาค่ะ แล้วก็แอบวิงหางขึ้นนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ทาขอบตาล่างด้วย ต่อไปใช้สีน้ำตาลอ่อนค่ะ เอามาทาชิดโคนขนตานะคะ แล้วก็เน้นบริเวณหางตาให้ชี้ขึ้นไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ขอบตาล่างนะคะ ทาจากหางตามาจนถึงกลางตาค่ะ ต่อไปนะคะ กลับมาใช้สีขาวสว่างอันนี้ แล้วก็ทาหัวตาซ้ำอีกหนึ่งที ต่อไปนะคะใช้สี shimmer ที่เป็นสีน้ำตาลทองนะคะ เอามาทาตรงกลางนิดนึง แต่ว่าแพรไม่ได้ทาเยอะมากอันนั้นอะลุคนั้น อ่ะแค่นี้นะคะ แค่แบบเอาไว้ให้พอเล่นแสงเฉยๆ แล้วก็ต่อไปใช้สีน้ำตาลเข้มที่สุดใน palette อันนี้ อันนี้นะคะก็คือจะเอามาเขียนชิดโคนขนตาแล้วก็เน้นตรงหางตาอีกเช่นกันค่ะ แล้วก็ทาตรงหางตาเล็กน้อย ต่อไปนะคะใช้แปรงเอามา blend ต่อไปนะคะเดี๋ยวแพรจะใช้สีดำอันนี้ เอามาเขียนเป็นอายไลเนอร์เลยค่ะ เพราะว่าในลุคนั้นแพรไม่ได้ใช้อายไลเนอร์เลยแพรจะทำให้มันดูมีความธรรมชาติ แล้วก็อยากได้แบบเส้นฟุ้งๆ เพราะฉะนั้นแบบใช้แค่นี้มันก็พอแล้วนะคะ จะลากอย่างนี้ก่อน ลงมาอย่างนี้ แล้วต่อไปนะคะก็ค่อยๆกรีดขึ้น แล้วก็เติมตรงนี้นะคะ ทำเหมือนกรีดอายไลเนอร์เลย ต่อไปนะคะเราก็มาดัดขนตากันค่ะ ต่อไประหว่างรอที่ดัดขนตาไฟฟ้าเขาเริ่มร้อน แพรก็จะมาปัดแก้มก่อน ลุคนั้นแพรใช้แก้มสีนี้ค่ะ เป็นของ Can Make นะคะ เบอร์ศูนย์สามค่ะ ที่แพรปัดในคลิปนั้นนะคะ แพรจะปัดแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือจะเน้นเฉียงขึ้นให้หน้ามันดูมีความยกขึ้นนิดนึง แล้วก็ไม่เอาเข้ามาจนถึงแถวนี้มากนะคะ เน้นแบบออกไปข้างๆ อย่างนี้ หน้ามันจะดูยกขึ้นทุกคน มันจะดูยกขึ้นมากกว่าแบบแต่ก่อนที่แบบแพรชอบปัดอะไรแถวเนี้ย แล้วก็ต่อไปแพรจะใช้แปรงที่แบบแพรลงแป้งฝุ่นทั่วหน้า เอามาปัด blend อย่างนี้นะคะ ให้เขาดูมีความฟุ้งๆกระจายกระจายหน่อย คือยังอยากให้หน้าดูยกอะไรอย่างงี้ แต่ยังอยากต้องการความละมุนอยู่ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เขาก็ร้อนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามาปัดทะ เอ้ย เอามาดัดอีกหนึ่งรอบละกัน ให้เขาแบบอยู่ยาวนานมากขึ้น งอนมากขึ้นนะคะ ถ้างอนอย่างนี้ไม่ต้องง้อเลยจ้า ต่อไปนะคะ มาสคาร่าที่แพรใช้ในลุคนั้นก็คือ Maybelline ตัวนี้ ต่อไปใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคน เราก็มาใช้ blush on ปัดแก้มอันเดิมนะคะ แล้วก็ใช้แปรงแบบอย่างนี้ แล้วแพรก็เอามาทาขอบปากนะคะ ให้ปากมันดูแบบเบลอๆ แล้วมันก็จะมีความละมุนทุกคน สดใส ทั่วๆไปเลยนะคะทุกคน ยังไม่จบค่ะ ใช้ดินสอเขียนขอบปากนะคะ อันนี้แพรใช้เป็นสีน้ำตาล ของเมลินดาค่ะ เบอร์ศูนย์หกนะคะ Coffee Latte เอามาเขียนขอบปากล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้ทุกคน แค่นี้นะคะ แพรเขียนแค่นี้ให้ปากมันดูแบบมีความดูอวบอิ่มมากขึ้น ต่อไปนะคะ แพรใช้ลิป ทรี ซี อี ค่ะ เป็นรุ่น Velvet นี่อันนี้คือ packaging ใหม่ทุกคน อันนี้แพรก็ทาทั่วๆปากเลย แล้วก็แบบตามบริเวณที่เราเขียนขอบปากไว้เมื่อสักครู่นะคะ ยังไม่จบนะคะ ขั้นตอนปากแต่ว่ากลับไปขั้นตอนการไฮไลท์ก่อนนะทุกคนจะใช้ไฮไลท์แบบ matte นะคะ เอามาทาจมูกตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะ คือจะไม่ได้ใช้แบบ shimmer แล้วก็ทาหัวตาตรงนี้ นิดนึง ปัดลงมาอย่างนี้นะคะ ให้ตาตรงนี้มันดูแบบสดใสมากขึ้น ต่อไปนะคะ ก็ค่อยใช้แบบ shimmer แล้วก็เอามาปัดแค่ปลายจมูกตรงนี้ แล้วก็ใช้นิ้วจิ้มแบบ shimmer นะคะ ทาตรงนี้ ต่อไปใช้ลิปสติก Timephoria อันนี้คือเป็นขั้นตอนในการปิดจบแล้วนะคะทุกคน <laughs> ศูนย์หนึ่งสาม นะคะ สีมันจะเป็นแบบส้มๆ แปรดๆนิดหน่อย ส้มๆ สีอ่อนๆ ออกแนวสดใสนะคะ เพื่อ finish look นี้ให้มันดูมีความสดใส เนี่ยแพรก็จะทาทับไปทั้งปากเลยนะคะ ถ้าจะให้เหมือนกว่าเดิมก็คือนี่เลยแพรจะจุดๆตรงใต้ตานะคะ ขี้แมลงวันตอม การแต่งหน้าก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยตามลุคนั้น เดี๋ยวจะใช้ setting spray ของ Dazzle Me นะคะ มาฉีดก่อน อันนี้เป็นสูตร glow ให้แบบหน้ามันดูมีความฉ่ำๆนิดนึง สิ่งที่ขาดไม่ได้ตอนก่อนจะออกจากบ้านนะคะ ก็คือการฉีดน้ำหอม เพราะแพรฉีดทุกวันอยู่บ้านก็ฉีด แล้วช่วงนี้แพรก็เลยใช้ซื้อของแบรนด์นี้มา อ่านว่าอะไรเจนนวลเจนยัวเจนนัวอะไรสักอย่าง คือราคาแบบแค่ร้อยเก้าเก้าเออ แล้วกลิ่นก็หอมดี แล้วคือแพรเป็นคนที่ใช้น้ำหอมค่อนข้างเปลือง แล้วปีนี้แพรตั้งเป้าไว้ค่ะว่าแพรจะใช้เงินประหยัดมากขึ้น ต่อให้แบบจะหาได้เยอะหรือหาได้น้อย แต่ว่าจะเห็นคุณค่าของเงินให้มากขึ้นนะคะ ใครมีน้ำหอมที่แบบแบรนด์แบบราคาถูกๆอย่างนี้ แต่ว่าแบบรู้สึกว่าหอมแล้วก็กลิ่นติดทนนะแนะนำแพรมาได้นะ ช่วงนี้คือแพรแบบกำลังไล่ตามหาอะไรแนวๆนี้มาก เสร็จแล้วค่ะพร้อมออกจากบ้าน วันนี้ก็ได้มา get ready with me กับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครดูคอนเทนต์แพรแล้วชอบยังไงแพรก็ฝากกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับแพรได้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย